โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง Tar_SarawutTV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod เสาไฟ เนี่ยเสาไฟเสาไฟฟ้าครับผม เสาไฟส่องสว่างคล้ายๆแบบ เกม GTA V ครับ เราจะมาสอนลง mod ในเกม GTA San Andreas บนมือถือนะครับผม ขั้นแรกก็ไปดาวน์โหลด ลิงก์ mod เสาไฟ ได้ description ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการทิ้ง ให้ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ทิ้งลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ แอปที่ต้องเตรียมก็คือแอป ที่มีชื่อว่าแอป GTA IMG 2 ครับผมแอปนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็คือแอป Txd tool นะครับผม แล้วผมขออนุญาตไปโหลดก่อนนะครับ โอเคครับ แอป Txd2 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มี แอป GTA IMG 2 ตรงนี้ แล้วก็ แอป Txd tool นะครับผม เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ให้เราไปที่แอปแตกไฟล์เลยนะครับ ตอนนี้เราโหลด mod มาเรียบร้อยแล้วผม mod ตรงนี้นะครับผม mod ไฟกลางคืนนะครับผม แล้วกดไปหนึ่งครั้งครับผมกด อันที่สองครับผม เมื่อแตกไฟล์เรียบร้อยผมก็จะได้ไฟล์ mod ขึ้นมาครับผม โฟลเดอร์นี้นะครับ กดเข้าไปครับผม ก็จะมีชื่อแฟ้ม com Rockstar Game นะครับผม ให้เราทำการกดค้างเลยนะผมกดตัดหรือคัดลอกก็ได้นะครับผม แล้วกดไปที่ Android ครับผม Data ครับผม กดวางเลยครับผม วางเสร็จแล้วผมก็ ไปเอา โฟลเดอร์นะครับผมโฟลเดอร์ตัว GTA 3 นะครับผม กด เข้าไป OBB ครับผม มาเข้าตรงนี้ครับผม com Rockstar Game GTA SA ครับผมกดเข้าไป กด อันข้างบนนะครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้ง กด ตัวคำว่า fill ครับผม กดเข้าไปครับผมอันที่สองนะ กดเข้าไป กดครับไอ้ตรงนี้นะผม TXDB กดค้าง กด copy กดอันที่สองสองจุดนะ กดสองจุด data ไปที่ com Rockstar Game กดที่ไฟล์ แล้วก็กดวางเลยครับผม ตอนนี้ผมวางเรียบร้อยนะ ต่อไปก็จะไปเอา ตัวคำว่า GTA 3 นะครับผม อันนั้นมันเป็นไฟล์สีนะครับผม กดไปที่ Android ครับผม OBB เข้าไปที่ตรงนี้ครับผม com Rockstar Game GTA SA กดเข้าไป กดที่มาตรงนี้ผม อันที่สองผม กดไปหนึ่งครั้ง กดที่อันที่2เหมือนเดิม ไปตรง PDXDB กดเข้าไป แล้วก็ทำการก๊อปไอตัวนี้ออกมาเลยนะครับผม กดค้าง กด Copy กด2จุด กด2จุด ที่ Data ไปที่คำว่า com.rockstar game วางเลยครับ เราก็ลองมาทำการวางเลยครับ โอเค เมื่อวางเสร็จเรียบร้อย ก็เข้ามาตรงที่แฟ้มตรงนี้ผม มอดไฟกลางคืน กดเข้าไป ในนั้นก็จะมีพอเข้ามาในแฟ้มโฟลเดอร์มอดไฟกลางคืนใช่ไหม ก็จะมี3แฟ้มนะครับผม ก็จะมีตัวไฟล์ DFF แล้วก็แฟ้มสีครับผม 2 แฟ้มนะครับผม ทำการกดออกเลยครับ มาที่เข้าไปที่แอป GTA IMG2 กดเข้าไป กด Arrow กด Open IMG ที่ Android Data com Rockstar Game GTA San ไฟล์ TXDB GTA 3 IMG กด Select ครับผม ต่อไปกด 3 จุดข้างบน กดอันที่2 แล้วก็กด 2 จุดตรงนี้นะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับผม กดเข้าไป มาตรงนี้ เข้ามาที่แฟ้มมอดไฟกลางคืน กดเข้าไป กดตรงนี้ผม GTA IMG2 กดเข้าไป กดแตะตรงนี้ผม All ครับผม เลือกทั้งหมดเลย กด Select ครับผม กดไป เราก็รอครับผม โอเค ต่อไปก็กดไปที่ 3 จุดเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ผม อันที่ 5 ผม กดเข้าไป กดเข้าไปเลยครับ โอเค จากนั้นก็ออกจากแอปนี้เลยครับผม แล้วก็มาที่แอป Txd tool ครับผม กดเข้าไป กด Give Permission ครับผม กดเข้าไป กด Arrow ครับผม แล้วก็กดมาจุด 3 จุด กดตรงนี้เลยครับผม กดมาที่ Setting ครับ เอาใหม่ครับผม กดที่ขีด3ขีด กดรูปเฟืองครับผม กดเข้าไป เปลี่ยนจากตรงนี้ เป็น VC ครับผม กดไปที่ให้มันเปลี่ยนเป็น SA ครับผม กดเข้าไป เปลี่ยนเลยครับ มันก็จะเปลี่ยนเรียบร้อย ไปที่ 3 ขีด กด Open ตรงนี้ครับผม กดเข้าไปอันแรก มันจะบอกว่า จะบอกว่ามี SD card ผมจะลองใส่เป็น ใส่ตรงนี้แล้วกัน ใส่อันที่2นะ และอันที่2จะเป็นใช้อุปกรณ์ของโทรศัพท์นะข้างบนจะใช้เป็นส่วนของ SD card นะ โอเค ไปที่ Android Data Com Rockstar Game GTA SA นะครับผม ไฟล์ TXDB กดเข้าไปที่ GTA 3 กด แตะเข้าไปเลยครับผม มันก็จะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ กดไปที่บวกครับผม กดบวก กด Don't show me again นะผม กดโอเค กด from image นะผม กดไปอันที่2นะ ไม่รู้ว่าใช่ไหม กดเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็มาที่แฟ้มมอดไฟกลางคืน กดไปที่ TXD2 1 ครับผม ก็กดเข้าไปในแฟ้มนี้ครับผม กดติ๊กให้หมดครับผม กดถูก กดถูกครับ จากนั้นมาเลือกอันที่2ครับ จากนั้นให้เรา เอาไอ้ติ๊กถูกตรงนี้ออกครับผม เอาออก แล้วก็ไอ้ตรงนี้เอาออกครับผม แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็รอครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม จากนั้นก็ไปที่บวกครับผม บวกเลยครับ กดบวก กด from image ครับ กดไปที่ ตรงนี้ครับผม 32 BPP ครับผม กดเข้าไป กดกลับครับผม กดกลับครับ อันที่2ครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไป นี่ครับ ติ๊กไอ้ตรงนี้ ปึ๊บ กดถูก อันที่2 ใส่อันที่2นะ แล้วก็เอาตัวนี้ออก ตัวนี้ออกครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ กดโอเคครับ โอเค เสร็จแล้วผมสำหรับการลงหมัด นะครับผม ลงหมัดไฟกลางคืนนะครับผม หรือเรียกว่าเสาไฟฟ้า แบบ GTA V ครับผม โอเค ลงเรียบร้อยครับผม เราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาที่เรียบร้อยครับผม นะ นี่ครับผม เสาไฟก็จะเป็น ตัวนี้ครับผม นี่ครับผม เสาไฟครับผม จากที่เราไม่ลงก็จะเป็นเสาไฟธรรมดา อันนี้ลงมาเรียบร้อยครับผม เนี่ยครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับผม ตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ มันอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ อาจจะมืดนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่มืดนะครับ เป็นตอนกลางคืนดูนะ นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สีมันอาจจะบักนิดหน่อยนะครับผม สีอาจจะบักนะครับ อาจจะบักนิดหน่อยนะครับ ลองไปบ้าน CJ ดูก่อนนะครับ
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
ครับ ประมาณนี้ครับผม เนี่ยสว่างนะครับผมเนี่ยสว่างครับผม นี่ครับสว่างครับ สว่างมากเลยครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมกับการลงมอด เสาไฟนะครับผมในเกม GTA San นะครับผม เสาไฟแบบ GTA V ครับผม
Got that fools.
แต่เอามาลง GTA
Set him up.
San นะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมใครอยากจะให้ผมสอนลงอะไรก็ เม้นมาได้ด้านล่างคลิปได้เลยครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับ
I'ma get.